สวัสดีครับผมคุโรโซระอนิเมะเวิลด์นะครับวันนี้ผมจะมาคุยอนิเมะปังแน่นะครับเรื่อง Kingdom ฮะสงครามบัลลังก์พระนาจินซีซีซั่นห้านะครับเป็นอนิเมะภาคเป่าอะซีซั่นห้าแล้วครับโอ้โหอ่ายาวนานเลยกับเรื่องนี้มันนะก็ยังไม่จบอนิเมะก็เป่าอะก็ไม่คุยแล้วเกิดใครอยากสนับสนุนผมหรือว่าเป็นการใจให้ผมสามารถกดขั้นป้ายคลิปนี้ได้ครับดูลิงก์นะมีลิงก์ให้กดอยู่อะสามารถเป็นค่าขนมผมได้นะครับก็ Kingdom นะเกิดมาก่อนมาเป็นอนิเมะที่ผมชอบนะ สนุกดี ที่มันจะยืดยาวไปหน่อยก็ซึ่งผมมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะแล้วก็ดูทีเดียวอะจนถึงล่าสุดตอนนั้นซีซั่นสี่เรื่องนี้มีภาคไทยนะตอนซีซั่นแรกแต่ว่าก็ไปแล้วซีซั่นซีซั่นแรกภาคไทยสมัยเกงการ์ตูนนะผมจำได้อยู่มันโฆษณาแต่ผมเสียดายเหมือนกันนะภาคไทยเนี่ยผมว่าภาคไทยมันรวมแบบแบบนันจีนอะพันธมิตรซึ่งซีซั่นห้านี้พระเอกอะซินนะป้อนร่วมมือกับร่วมมือกับหวนฉี่อะแม่ทัพกรโจรนะสู้กับแคว้นเจ้าอะน่าจะแคว้นเจ้าที่ผมเห็นในเรื่องอะที่เกิดนะแคว้นเจ้านี้แบบเป็นแคว้นแบบครัวคานแปดเซียนแรกอย่างเซียนนี้ชื่อนี้แบบได้ยินแบบมาตลอดนะ แคว้นเจ้าซึ่งเปิดตอนแรกอะผมชอบแบบความแบบว่าเนื้อเรื่องแน่นนะคือเรื่องนี้อันนี้อนิเมะเรื่องนี้ภาพอะมันไม่ได้สวยเท่ามันนะนะผมเห็นนะภาพในมันนะมันแบบดิบเถื่อนว่ามีความโหดอะไรเนี้ยแต่ว่าอนิเมะมันจะไม่โหดเท่านั้นนะคือมันก็ดูได้แค่ว่ามันไม่ได้โหดเท่านั้นอนิเมะปั้นเอาการเคลื่อนไหวแต่ว่าที่ผมชอบคือเนื้อหามันค่อนข้างดีนะแค่ตอนแรกมันแบบรู้เรื่องเลยว่าแบบตัวเอกจะไปทำอะไรอะแบบมันรู้เรื่องอะไรที่ในทีเดียวตอนเดียวอะตอนเดียวแบบวางแผนกันในวันเนี้ยมันร่วมมือกับ คนที่แบบไม่ถูกไม่ถูกชะตาด้วยหวนฉี่นะถ้าเกิดใครเห็นเซียนก่อนอะหวนฉี่แบบเป็นดิบเถื่อนนะอย่างปอนเซียนสองนะก็เคยเลยปลอมตัวแบบก็ล่อเข้าไปอะแล้วก็แอบฟันแม่ทัพจากแคว้นอื่นนะแล้วก็ปอนเซียนสามก็เอาอยู่นะปอนที่โดนลุมนะปอนแคว้นชินโดนลุมการกระทำจะโหดร้ายไม่เหมือนหน่วย เฟยซินของพระเอกอะซึ่งจุดเด่นที่ผมเห็นในตอนนี้นะนอกจากวางแผนอะไรแล้วแล้วก็ไปลุยซึ่งสนามรบในเซียนนี้จะอยู่ในป่าทึบคือมันสู้ยากนั่นแหละการเคลื่อนไหวอย่างนี้แล้วศัตรูแอบลอบทำลายด้วยแอบลอบโจมตีเอาธนูยิงแล้วก็ล่อให้กลุ่มพระเอกไปเข้าหาธนูนะแล้วก็ล่อจากด้านหลังทำให้โล่ที่บันข้างหน้า ไม่โดนแล้วก็ปิดปอแบบนี้นะเออ น่าสนใจเลยโอ้แค่เปิดตอนแรกมาผมว่าสุดเนี่ยแค่เปิดตอนแรกผมว่าโอเคนะดีเลยรู้เรื่องนะในตอนเดียวแค่ตอนเดียวแบบเนื้อหามันแน่นแน่นดีเออนี่ผมชอบเนี่ยตอนแรกก็รอดูว่าศึกนี้จะยาวนานแค่ไหนนะครับไม่รู้ว่าตัวละครหวนฉี่เนี่ยจะเป็นอะไรเปล่าวะไม่รู้ว่าจะมีแบบเลสไนอะไรบางอย่างหรือเปล่าแบบมีแผนร้ายเปล่าไม่รู้เพราะมันมันแลร้ายนะเป็นรู้มันร้ายแบบไหนอดีตเป็นกอมโจรเพราะมันก็ต่อสู้ให้ชินนะซึ่งผมรอสิ้นพระเอกเราเนี่ยใช้หนาวของหวันฉี่เนี่ยผมรอแผนรอมานานแล้วเซียนแรกเซียนแรกก็เคยเกินมาแล้วมาถึงเซียนห้าแล้วไม่รู้จะใช้ป่ะไม่รู้เนี่ยรอดูเหมือนกันเนี่ยตอนเซียนสี่ก็เหมือนแบบเหมือนเกินว่ามันจะใช้แล้วก็ไม่ใช้ทีผมก็รออยู่เหมือนกันแล้วก็มีเพนนะเพนปิดแล้วก็โอเคดีแล้ว ซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบลิงก์กด subscribe และกดไลค์ด้วยครับ